ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะทางญี่ปุ่นเองนะคะเขาเตรียมที่จะใช้ระบบรถรางที่ผลิตโดยบริษัทจีนเพื่อที่จะลำเลียงนักท่องเที่ยวเป็นนักปีนเขานะคะขึ้นไปสู่ยอดเขาภูเขาไฟฟูจิเขาบอกว่าวิธีการนี้จะได้ช่วยลดการแออัดยัดเยียดรวมไปถึงเป็นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะ แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะให้แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อนะคะให้ข้อมูลกับทางสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะว่าญี่ปุ่นเตรียมใช้ระบบรถรางล้อยางไร้รางที่ผลิตโดยบริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี ของจีนในการลำเลียงนักปีนเขาขึ้นไปด้านบนของภูเขาไฟฟูจิซึ่งมีความสูง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตรซึ่งตั้งคร่อมจังหวัดยานามาชิกับจังหวัดชิซุโอกะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เราทราบกันดีนะคะนักท่องเที่ยวให้ความนิยมมากที่สุดแล้วก็มีจำนวนผู้มาเยือนเพิ่มขึ้นรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแผนการใหม่นี้นะคะจะมาแทนแผนการเดิมของการก่อสร้างระบบการขนส่งทางรางประเภทรางเบาที่เชื่อมต่อสถานีที่ฐานของภูเขาไฟฟูจิเข้ากับสถานีที่ห้าของเส้นทางโยชิดะเส้นทางปีนเขายอดนิยมในจังหวัดยามานาชิหลังจากที่ทางการท้องถิ่นแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงต้นทุนในการก่อสร้างด้วยค่ะ สำหรับ ระบบขนส่งมวลชนเร็วทางรางอัตโนมัติของบริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี ของจีนถือว่าเป็นระบบรถรางยุคใหม่เคลื่อนที่ได้โดยอาศัยเครื่องหมายแม่เหล็กบนถนนแล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้เองโดยที่ไม่ต้องให้มนุษย์มาควบคุม สำหรับภูเขาไฟฟูจินะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มความดึงดูดเข้าไปอีกอย่างไรก็ตามค่ะมลภาวะจากรถบัสนักท่องเที่ยวแล้วก็รถยนต์ของนักปีนเขาที่เดินทางมายังสถานีที่ห้าอย่างต่อเนื่องประกอบกับความแออัดยัดเยียดบนเส้นทางปีนเขากลายมาเป็นเรื่องที่สร้างความปวดหัวนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องมาคอยดูแลแล้วก็ทำความสะอาดสถานที่ซึ่งคนญี่ปุ่นให้ความเคารพว่าศักดิ์สิทธิ์ ทางการท้องถิ่นจังหวัดยานามาชิวางแผนที่จะใช้ไฮโดรเจนที่ผลิตในท้องถิ่นสำหรับเป็นพลังงานของรถรางล้อยางไร้รางดังกล่าวและคาดว่าระบบขนส่งมวลชนดังกล่าวจะลดต้นทุนของโครงการเดิมลงได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยที่งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ขออภัยค่ะ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านเยนหรือว่ามากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แผนการใหม่นี้นะคะเขาจะใช้เส้นทางของถนนที่เก็บค่าผ่านทางสายฟูจิซูบารุเดิมโดยทางการเตรียมห้ามรถยนต์นั่งส่วนบุคคลและรถบัสนำเที่ยวทุกชนิดเข้ามาในพื้นที่และคาดว่าจะสามารถดำเนินโครงการนำร่องได้อย่างเร็วที่สุดก็คือในช่วงปีงบประมาณปีหน้าซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนเมษายนค่ะ